อรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับ ก็สวัสดีในเช้าวันจันทร์นะครับ ก็เมื่อวานลงคลิป ตัวสตินไปนะครับทั้งสองตัวนะครับ เช้าวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีพี่ๆ <coughs> หลายท่านก็ถามว่าขอดูรีวิวนะครับ ผมก็แจ้งไปว่าจริงๆ2ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะขอรีวิวให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ จริงๆตัว26ก็สวยนะ คือล้างออกมาแล้วสีมันสดนะครับ สีมันสด มันเป็นตัวที่เราคัดมาจากในตู้ มันอยู่ในตู้เราก็คัดมานะครับ นี่26กับ21นะ ทั้งคู่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ล้างออกมาแล้วสวยเลยเห็นไหม จากตัวนี้ถังแบบ เน่าๆดำๆเห็นไหมครับ พอล้างมาขาวจั่วเลย พี่กับน้องนะครับ สตินก็อย่างที่เรียนครับ ชิบูล่านะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูทีละตัวก่อน อันนี้ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ ไม่ได้สตาร์ทเลยนะ เช้านี้ก็เอามาตั้งก่อนส่งมอบเราจะ test สตาร์ทอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่า บางทีกันปัญหา ไปถึงลูกค้า บอกสตาร์ทไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆเราทุกตัวเนี่ยเราก็จะตัดก่อน ตัดเสร็จแล้วมาล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ ก่อนส่งมอบก็จะสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาโช้คขึ้นก่อนพี่ เดี๋ยว ใจเย็นๆ เปิดสวิตช์เอาโช้คขึ้น ดึงคันเร่ง 15% ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับ รีวิวครับ พอจะติดแล้วเอาโช้คลงครับ ทำตามขั้นตอน พี่ๆก็ทำตามขั้นตอนนะครับ แยกน้ำมันเสร็จเอาโช้คขึ้นนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ เพราะหลายคนเอาไปแล้วสตาร์ทแบบไม่ติดอย่างเงี้ย คือเอาโช้คขึ้นก่อน แล้วก็เปิดอันดับแรกเลยนะ คือเปิดสวิตช์ on ปั๊มน้ำมัน เอาโช้คขึ้น แล้วดึงคันเร่งอย่างน้อย 15% นะครับ ดึงคันเร่งไปเลย เพราะบางท่านแบบไม่ดึงคันเร่งอ่ะ นะครับ เอาโช้คขึ้นก่อนพี่ เอาโช้คขึ้นก่อน โช้คลง แต่บางท่าน <coughs> สตาร์ทแบบว่า ไม่ใช้อะไรพวกนี้เลย แล้วก็จะติดยากนะครับ เดี๋ยว เจมสตาร์ทให้พี่หน่อย เอาให้มันเดินเบาได้ เอาเร่งนิดนึง ตอนนี้ดึงได้เลยครับ เปิดสวิตช์ on แล้วก็ดึงได้เลย เดี๋ยวตั้ง slow ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นเช้าๆ warm เครื่องมาหน่อยนะครับพี่นะ warm เครื่องมาสักนิดนึง ติดแล้วปุ๊บเอาโช้คลงเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ เร่งรอบดูครับ อันนี้ตัวแรกจบไปแล้วลูกค้าโอนตังแล้วครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองข้างหลังครับเอามาสตาร์ทหน่อย เป็น2102นะครับตัวนี้ก็เก็บปลายทาง นะครับลูกค้าเก็บปลายทาง ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ยังมี เรื่องของตำหนินิดเดียวนะมันทับกันมาในตู้นะนิดเดียวที่เหลือก็ไม่เป็นไร ใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บก็ปั๊มน้ำมันแยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็น auto run นะครับกดดับเอา หัวเกียร์ก็อาจจะระบีทุกๆ20 ชั่วโมงการใช้งานนะครับ หัวเกียร์นะครับเดี๋ยวนี้ใส่สายคันเร่งก่อนเมื่อวานประกอบ ไม่ทันเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวไปทีละขั้นตอนนะครับนี่เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับใต้คาบูนะครับแยกน้ำมันนะครับ พอมันตึงมือแล้วปุ๊บเอาโช้คขึ้น แล้วก็ดึงคันเร่งอย่างน้อย 15% นะครับอย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อยครับครึ่งนึงก็ได้แล้วแต่สุดไมล์ก็ได้แล้วแต่พี่ ปึ๊บเอาโช้คลง ถ้าไม่ติดเอาโช้คขึ้นใหม่ นี่ตั้งคันเร่งให้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดับเครื่องดึงครับดับเครื่องแล้วดึงใหม่อันนี้ง่ายแหละ โอเค ดับแล้วดึงใหม่อีกทีนึง โอเคเรียบร้อยครับผมพร้อมขึ้นรถทั้งคู่ครับสวัสดีครับ